ครับ
รวมไปถึงยังมีงานประเพณีงานบุญที่น่าสนใจอยากแนะนำให้ไปกันด้วยค่ะ
อืม
ไปค่ะไปกันที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามนะคะหรือว่า จังหวัดกำแพงเพชรที่นี่เนี่ยนะเขามีการจัดงานประเพณีบุญผะเหวดเทศมหาชาติซึ่งเป็นเทศกาลบุญใหญ่ของชาวล้านช้างแห่งลุ่มน้ำปิงเลยนะ
ครับ โอ
ถือเป็นประเพณีที่สืบสานกันมานานถึง11ปีแล้วนี
้ ครับ
ว้า
่
ว
สวยไหมล่ะ
สวยจัง
สวยมาก
งามแท้ๆเลยแหละครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะภายในงานเนี่ยเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากๆมีทั้งขบวนแห่นางรำซึ่งเป็นการรวบรวมชาวบ้านจากทุกหมู่บ้านในอำเภอใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมขบวนยาวเกือบกิโลเมตรเลยนะคุณ
ครับ
ตามมาด้วยขบวนแห่พระแม่โพสพที่เราเห็นที่คุณชนะเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจะมีการตกแต่งขบวนด้วยรวงข้าวอย่างสวยงามแล้วก็มีขบวนช้างแบบนี้ยิ่งใหญ่มากนะคะมีพระเจ้าสัญชัยและพระเวสสันดรนั่งบนหลังช้างมาด้วย
อืม ครับ
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ผู้คนที่มาร่วมงานก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเช่นเดียวกันนะคะ
อะฮะ
นอกจากนั้นยังไม่หมดภายในงานนะเขายังมีการจัดให้มีงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ก่อเจดีย์ข้าวเปลือกสู่ขวัญข้าวเพื่อเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวนาอีกด้วย
โอ้นี่ๆๆเห็นแล้วตลกเลย
อันนี้คือ
ชูสี
ชูชก ชูสีแล้วก็ลุกขึ้นเต้น
<laughs> อ้าวไม่ใช่ชูสีเหรอ
ไม่ใช่แหม
ชูชกชูชกแล้วก็มีกัณหาชาล
แต่คุณน่ะ ชูมือีขึ้นแล้วหมุนหมุน โธ่เอ้ยนี่กำลังจะเข้าไปสู่งานบุญ
เออ
ครับ
คุณก็พาบาปตลอด
ชูชกชูชก
ชูชกนะคะเรื่องกัณหาชาลีพระเวสสันดรก็มี
เออ ครับ
ค่ะ
แบบว่าตัวละครในเรื่องนี้เขาแต่งตัวกันมานะคะเขาเชื่อกันว่าการสร้างเจดีย์ข้าวเปลือกเนี่ยนะเป็นการแสดงความ กตัญญูกตเวทีต่อพระแม่โพสพก็จะส่งผลให้ผลผลิตในปีต่อๆไปเนี่ยปีนี้เจริญงอกงามเป็นอย่างดีนะก็คือเหมือนเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวนานั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งงานที่มีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไปจ้าจริงๆแล้วงานนี้เขาจัดกันหลายๆจังหวัดนะแต่ว่าก็มีการจัดงานที่มันแตกต่างกันออกไปเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละท้องถิ่นกันไปนะคะ
เย่
ครับ
ส่วนที่กำแพงเพชรเนี่ยก็จะมีลักษณะงานแบบนี้แต่ว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆมีขบวนช้างด้วยนะคุณดูสิช้างเผือกก็มี
โอ้
โอ้ ใหญ่จริงนะ
นี่ๆๆ
ช้างสีชมพู
<laughs> เพราะว่าทาสีไง
ค่ะ
เออให้ดูแบบว่าสวยงามแบบนี้นะครับแล้ว
ให้เป็นไปตาม
น่ารักมาก
ก็เป็นงานบุญยิ่งใหญ่ด้วย
ตำนานนะ
ค่ะขบวนฟ้อนรำสวยงามแบบนี้นะยิ่งใหญ่อลังการมากๆเป็นงานประจำปีกันเลยทีเดียวนะ
เออ ครับ
ค่ะมีโอกาสก็น่าจะได้ไปทำบุญนะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันไปฟังเทศน์ฟังธรรมฟังครบ13กันเนี่ยอุ้ยได้กุศลสูงสุดเลย
คะ ถูกต้อง ค่ะ เขาบอกว่าได้บุญเยอะมาก
<laughs> จริงๆต้องสาธุแบบนี้
สาธุคุณนะ
<laughs> สาธุค่ะเดี๋ยวฉันด้วยค่ะ
สาธุ แหมไหนเจอชูอะไรนะ
อะไร
เจออะไรชูอะไร
ชูอะไร
ชูสี
ชูสีต้องมีท่านะ
ต้องทำไง ต้องมีท่าไง
<laughs> ยังไง
<laughs> เออใช่ใช่
ท่านี้
แล้วคุณชนะ
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
เหรอ
อย่าไปเอาของเขามาเดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์
ก็พูดถึงพี่เขา
เขาคุณพูดถึงเองอ่ะดิฉันไม่ได้พูด
คุณชูศรีแต่เราแซวในชูชก
ค่ะ
เออชูชก
เออ